สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับ เราอยู่ในเกม Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Recoil นั่นเองนะครับ ซึ่งมันยังเป็นตัวทดสอบอยู่เนาะแล้วก็มาลองเล่นดูนะ ถ้ามันสวยขนาดนี้เลยเหรอ ผมเพิ่งรู้ นี่ไหนนี่ไหนโอเค คิวได้คนหนึ่ง แย่งเพื่อนคิว ใช่ไหมเนี่ย เออ ปั๊บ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  ระเบิดจังเนี่ย โอ้ โอเค reload ก่อน reload โอเค อันนี้น่าจะเป็นเกมโหมด King of the Hill นะฮะ หรือเปล่า ไม่รู้ มัน flag เหรอ ป้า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  ตาย ที่เราไปเปลี่ยนรถเอ้าดูนี่ อะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน กระจกไม่แตก เออ คิวได้อีกสองคน เพื่อนนี่เราเอง Target to eleven eleven เดี๋ยว เออ โอเค ดูเลือดตรงไหนเนี่ย โอเค ดูท่าวิ่ง เฮ้ อ้า จะตาย ตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ ปังโอเค ไม่เห็นคนเลย Target two o'clock แบบนี้ต้องใส่หูฟังเล่นด้วยนะ เพราะมีเสียงพูดอย่างนั้นด้วยนะ โอ้โนโนโนกระสุนหมด มีกระสุนหมดด้วย แล้วเปลี่ยนกระสุนยังไงเนี่ย เฮ้ย มีปืนไหมมีปืนไหม ปั้ง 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 เออ ปืนไหนแล้วกันเออ เพื่อนนี่ เพื่อนอีกแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห ฮะ ปั๊บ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  โอเค มาเปลี่ยนโหลดเอาดู เฮ้ อืม โอ้นี่คืออะไร เอาปืนไหนดีเอาปืนนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ อ๋อมีหลายปืนเลย อ๋อโอเค นี่ปืนอะไร เอ็ม หนึ่ง แกน What ช่างมันช่างมัน โอเค มา กันต่อ โอ้โห โอ้
ตอนอัดวิดีโอป่ะ
อะ
ฮะ
พี่ซันอัดวิดีโออยู่ พี่ซันอัดวิดีโออยู่ โอ้
เดี๋ยวก็เอาข้าวนะ
เย้ย
ใช่ไหม ตากำลังหุงข้าว
นี่ไง โอเค โอเค ไม่เห็น enemy เลย นี่แน่ ปุ๊บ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  ปัก หึ อ๋อ โอเค ทำไมหาไม่เจอเลยเนี่ยคน ไม่มีเหรอ เอ๊ะ จุดเด้จุดเด้จุดเด้ แมชโบนัส เย้จีจี เย้ โอเค แรงอัพ โอเค mission แล้วกัน hardpoint เหรอ โอเค โอเค เออ edit new อะไรเนี่ย ไม่ใช่ ทำไมผมกดอะไรไม่ได้อีกแล้วเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ Sniper Rifle ไปอันนี้แล้วกัน loadout หนึ่งโอเค เย้ได้ Sniper Rifle แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เผลอลื่น จุ๊บจุ๊บ ซุ่มตรงนู้นดีกว่า ขึ้นยังไงเนี่ย ทำลายได้ไหมไม่ได้เหรอ โอเค โหตรงนี้ก่อน ตรงนี้เหมือนจะเข้าได้อะเข้าได้เข้าได้ โอเค เออ อาร์ตติดตัว ปัก เย่ เพราะเขาเห็นผมแล้วแน่เลย ไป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  ที่เดิม วันโอคล็อก อันนี้เหรอ เห็นแล้ว บัก ฮ่า โอเค พอยมันพอยไปที่อื่นแล้ว นี่เหรอ โอโน ปาระเบิด หู โดนสโคปได้ไง โอโนโอโนโอโน ปึ้ม ปัก เพื่อนนายเจอใครไหม คนครับ ถึงนี้เหรอ เสียงปืนอยู่แถวนู้นกัน ไปกันไปกัน เผื่อจะเจอ ปัก เฮ้ยผมยังไม่ตายเลย โอเคโอเค reload reload I'm in หมายถึงอะไร ไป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  นะ โอเคโอเค What? โอเค This will kill. Target to one o'clock ด้านนี้เหรอ เฮ้ย ปัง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  ปัก
กินอะไรแบบนี้
อืมไข่ดาว
ใช่ค่ะ เรียนไหมคะ
อะไรเนี่ย
เอาละดาวหรือเจียว
โอเคโอเคโอเค
เอาดาวด้วย พี่ชันฟองเดียวเนาะ
โอเค ค่ะ โอเค Contact twelve o'clock ด้านนู้น โอเค ปัก ปัก โอเคโอเค อืม โอเคด้านนู้นนี่ <laughs> No scope แบบนี้มันดูเล็งง่ายนะ จริงๆมันเล็งยาก แบบคนเก่งแบบแนวนี้จริงๆอะ โอเค เดี๋ยว ตกใจดีๆ โอเค twelve o'clock โอเค นู่นนู่นนู่นขอให้มันเปลี่ยนเร็วถึงนี้ มา I'm out. เดี๋ยว เห็นแล้ว เอา เกือบตาย ใช่ไหม วิ่งวิ่งวิ วิ่ง อะ เออ เออ โอเค ปับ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  โอเค target at one o'clock one o'clock ไม่เห็นเฮ้ one o'clock คอน contact เหรอ โอเค กระสุนหมด ปัด วู้ เคสหนึ่ง support heli โอ้ ลอง support heli คืออะไร ก็ไม่เฮลิคอปเตอร์ อ๋อช่วยยิง โอเค โอเค ดีดีดี โอ้ โห โอ้โห โอ้โห โอเคเฮลิหมดแล้ว โอเคก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย